ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แจกเงินผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาท งวดสิงหาคมไหม อันนี้ก็มีคุณผู้ชมถามมานะครับ จะบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยยังไม่มีการแจกเงินผู้สูงอายุถ้วนหน้า หนึ่งพัน นะครับ ยังคงแจกเหมือนเดิมคือ หกร้อย จนถึง หนึ่งพัน บาทตามขั้นบันไดอายุเนาะ ซึ่งจะโอนเข้าในวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ดังนั้นผู้สูงอายุท่านใดที่รอเงิน หนึ่งพัน ถ้วนหน้าในเดือนสิงหาคมยังไม่ทันนะครับ ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรในเรื่องของการปรับเพิ่มเงินเป็น หนึ่งพัน ถ้วนหน้า สตางค์จะไปตามข่าวให้ต่อเนาะ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ